เอาละครับ เดี๋ยวเรามาให้อาหาร ปลากัดกันนะครับปลากัดหรือปลาหม้อนะครับ ซึ่ง เราก็ให้อาหารเม็ดแบรนด์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ลองสั่งเมื่อมันหมดก็ลองสั่งแบรนด์ใหม่ดูนะครับ แต่น้องก็กินดีนะครับน้องกินดีนะครับ แบรนด์หนึ่งนะครับนี่ไม่ได้โฆษณาให้ครับ แต่อยากลองหลายแบรนด์นะครับ ซึ่ง ก็มีเพื่อนๆถามนะครับ เราจะใช้ก็คือเราซื้อขวดพลาสติกนะครับ ขวดพลาสติกเป็นขวดสี่เหลี่ยมนะครับ แต่อันนี้มันมีตัวว้าวเห็นไหมทางที่ดีนะ เพื่อนซื้อแบบเรียบนะครับ เดี๋ยวเราไปซื้อใหม่นะครับ แบบเรียบเลยนะครับ นี่เราทำการขุนไว้นะครับ ขุน จริงๆอะคือว่าผมไม่ได้ออกไปไหนเลยนะครับ ผมก็คือปลาตัวเมียนะครับ อายุมันยังน้อยอยู่นะครับ มันยังไม่เหมาะ สำหรับการเป็นแม่พันธุ์นะครับ จะต้องหาตัวใหม่ ก็คือโดยรวมนะครับ ถ้าตามที่ว่าศึกษามานะครับเขาบอกว่า 3 เดือนปลาสามารถเป็นแม่พันธุ์ ได้แล้วนะครับ แม่พันธุ์นะครับ แต่ผมดูแล้วไม่ได้นะครับ เนี่ยความรู้สึกผมเนี่ย น้องจะต้องก็คือมีอายุสักประมาณ 1 ปีขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมก็ออกไปหาปลานะครับ ไม่รู้บ้านไหนมีปลากัด แต่ว่าโซนที่ผมอยู่ไม่ค่อยมีนะครับ ต้องไปหาโซนไกลต้องถามพ่อดูนะครับ เราอยากได้ตัวเมียนะครับ อยากได้ตัวเมีย 2 ตัวนะครับนี่ก็คือตัวผู้ตัวนี้สมบูรณ์แล้วนะครับเนี่ยครับตัวผู้นี่สมบูรณ์แล้วนะครับ วันนี้เราจะทำการเปิดฝานะครับ เปิดฝาก็คือลองเปิดฝาให้ดูนะครับ แต่เมื่อเช้าผมหยอดอาหารให้ทางรูไปแล้วนะครับน้องก็กินไปแล้วนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะหยอดให้ใหม่นะครับ ซึ่งเราไม่ได้เลี้ยงกัดนะครับ ถ้าเราไม่ได้เลี้ยงกัด เราให้ปลากินแบบสมบูรณ์ไปเลยนะครับ ไม่ต้องให้เขาอดๆอยากๆนะครับ การเลี้ยงกัดเหมือนตัวผู้เหมือนกับเมื่อก่อนเราเลี้ยงเราจะให้ลูกน้ำวันหนึ่ง4-5 ลูก 4-5 ตัวนะครับ ถ้าให้เยอะปลามันอ้วนนะครับ แล้วก็ต้องทำการฟิตนะครับ วนน้ำนะครับ เอาใช้ไม้ขนไก่นะครับ วนๆนะครับ ให้น้องวิ่งต้านน้ำนะครับทุกวันนี้มันมีเครื่องปั่น ใช้มอเตอร์ปั่นใช่ไหมปั่นน้ำให้ปลาวิ่งสัก15 นาทีอะไรแล้วก็มีลูกไล่นะครับ เมื่อก่อนผมเลี้ยงก็เขาจะเอาลูกไล่นะครับ ใส่ในถังใส่ในถุงนะครับ ลูกไล่ตัวเมียนะครับ สัก 5-6 ตัวแล้วก็ให้ปลาตัวผู้ลงไปไล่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 เพิ่มความฟิตนะครับ ทุกอย่างมันก็มีศาสตร์ของมัน แต่ทุกวันนี้เราไม่เลี้ยงกัดนะครับ เราไม่เลี้ยงกัดนะครับ เราเลี้ยงเพื่อความสวยงามนะครับเดี๋ยวเราจะให้นะครับ ให้อาหาร ตัวผู้ตัวเมียนะครับ แต่ไม่รู้จะกินหรือเปล่าเมื่อเช้าให้แล้วนะครับ ตัวผู้สมบูรณ์มากนะครับ เดี๋ยวเราจะให้อาหารตัวเมียนะครับ ให้อาหารตัวเมียนะครับ เราดูนะครับว่าน้องจะกินกี่เม็ดนะครับ1หยอดไปแล้ว1นะครับ กิน1เดี๋ยวหยอดให้เลยนะครับ ให้ดูนะให้ดูนะครับเพื่อน กินแล้วนะครับ2กินไม่กิน 2กินแล้วนะครับ ไม่พ่นนะไม่พ่นนะก็อยากจะลองแบรนด์ใหม่นะกันนะครับ3 4 3 4นะครับมือเพื่อนๆนะครับ ก็คือผมไม่แนะนำนะครับถ้าสมมุติว่าเราไปทาครีมทาอะไรแบบนี้ การให้อาหารด้วยมือแบบนี้เห็นไหม คุณควรที่จะ ไม่มีแป้งไม่มีแป้งทาหน้าไม่มีครีมไม่มีอะไรนะครับมือคุณจะต้องสะอาดจริงๆนะครับ ถึงหยิบอาหารมาให้นะครับเกิดเดี๋ยวน้ำเสียหรือว่าทำให้ปลาป่วยได้นะครับนี่ก็คือเรื่องจริงนะครับแล้วก็คือ ไอ้ ที่ตักปลาเขาเรียกที่ซ้อนที่ช้อนใช่ไหม กินหลายเม็ดแล้วนะครับ เดี๋ยวตัวผู้หยอดเดี๋ยวมาเอา หยอดแล้ว นอนทำขี้เกลือมึงอะ ที่ตักปลานะครับพอดีผมจะไปซื้อมาใหม่นะครับเห็นไหมเราไปซื้อไซส์มันต้องเล็กกว่านี้เห็นไหม นี่ครับ เราจะต้องซื้อเนี่ยมันเข้าไม่ได้เห็นไหมมันใหญ่เกินนะครับเราจะต้องซื้อ ไปไหน เราจะต้องซื้อไซส์เล็กกว่านี้นะครับ เห็นไหมครับอันนี้มัน25 บาทนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมตอนที่เราบางทีเรา จะถ่ายน้ำน้องแบบนี้ เราจะถ่ายน้ำน้องแบบนี้ก็คือ เราเอามือไปซ้อนหรืออะไรแบบนี้บางทีมันมีครีมมีอะไรอยู่ในมือมันทำให้ปลาป่วยได้นะครับซึ่งผมแนะนำนะครับ ใช้ ที่ตักที่ซ้อนดีกว่านะครับ อย่างมือผมตอนนี้ไม่ได้ทาครีมอะไรมันสะอาดไงอ้าว จะให้นะครับ นี่ กินเนี่ย เดี๋ยวอยากเปลี่ยนแบรนด์อื่นนะครับแต่น้องกินดีจะสั่งแบรนด์อื่นมา บางตัวมันก็ไม่ได้กิน 100% นะอย่างตัวที่ผมขังไว้ข้างบ้าน2ตัวนะครับมันก็ยังเป็นปลาเด็กแบบลักษณะนี้ครับ ถ้าเขาไม่กินเราก็หยุดนะครับ นี่นะครับ จ้องอยู่แต่ผมอยู่ด้วยแหละ ผมอยู่ด้วยแหละครับ นี่ผมจะถ่ายน้ำนะครับ วันนี้สั่ง ไอ้ที่ วัดค่าน้ำอ่ะ เดี๋ยวผมต้องไปศึกษานะครับสั่ง2อันเลยทั้งเทอร์โมมิเตอร์ทั้งอะไรเลย ตัวผู้เดี๋ยวก็ขึ้นมา มันอยากจะรัดเต็มที่เลยครับแต่มันรัดไม่ได้ ตัวเมียอายุยังน้อยนะครับ อะไรจะหยอดอาหารให้นะครับ หยอดอาหารให้นะครับ เมื่อเช้ากินไปแล้วนะครับ คือเราจะไม่ทิ้งอาหารให้นะครับ ทิ้งไว้ก็น้ำก็เสีย ซึ่งผมคือปลามันกินนะ แต่แบรนด์นี้แต่ว่า ความรู้สึกมัน กินแบบ ไม่กินเห็นไหม เมื่อเช้ากินแล้ว กินแบบมัน ยังไงนะ มันไม่ปุ๊บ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 เลยอ่ะ มันเหมือนกินแล้วพ่นกินแล้วพ่นแล้วก็กินนะครับพ่น3รอบพ่นพ่นพ่นแล้วก็กลืนนะครับ เดี๋ยวต้องถ่ายน้ำนะครับ เดี๋ยวไปซื้อ เดี๋ยวต้องไปซื้อนี่ใหม่นะครับ เห็นไหม ไปซื้อไอ้ตัวตักใหม่นะครับ เดี๋ยวนั้นจะออกไปนะครับ นะครับ ไม่กินแล้วไม่กินแล้ว เดี๋ยวเราไปให้ตัวข้างบ้านนะครับ2ตัวนะครับข้างบ้าน เอ้า กัดกันแล้ว โอ้โห ดันใส่ผิดที่นะครับโอ้ ใส่ผิดที่นะครับโอ้โหกัดกันเลยอะ เนี่ยตีวอร์ดโอ้เสียดายนะครับ โอ้ย โอ้ยตัวเล็กนี่แสบจริง โอ้โห ผมเอาปลาใส่ผิดที่นะครับ รู้เป็นแผลเยอะไหม โอ้โทษทีโทษที โอ้อ้วนตุ๊บเลยอะยุงมันมาไข่นะครับ โอ้อ้วนตุ๊บเลยอะต้องใช้เวลานะครับ โอ้ยุงมันมาไข่ ไอตัวเล็กนี่แสบจริงเลย มันเป็นคอกเดียวกันนะตัวเนี้ย ได้มาเพื่อนให้นะ โอ้ แสบจริงเลยนะมึงนะมันแสบจริงเลยนะ เดี๋ยวเอาอาหารออกก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาใบตองใหม่มาใส่ให้นะครับ ใบตองใหม่มาใส่ให้นะครับ โอ้ตัวนี้ไม่เป็นไรนะครับใส่ไปเลยให้มันลอย ใบตองมันไม่ลอย โอ้ผมไม่ได้ทันเห็นนะครับ ไอ้นี่มันอาหารอะไรวะ ลองดูที่กินโอ้กินอ๋อมันเป็นลูกน้ำมันเม็ด เดี๋ยวเอาใบตอง กล้วยน้ำว้านะครับ ใบตองกล้วยน้ำว้านะครับ โอ้ กล้วยน้ำว้าไหนไม่รู้เดี๋ยวหาใบตองก่อนนะครับ เอาไปใส่ให้นะครับ เห็นเขาบอกใบตองกล้วยน้ำว้านะ เอ้ย โอ้ผมไม่ทันเห็นมันกัดกันแล้ว พุงป่องเลย ถึงว่าไปพลาดใส่เมื่อกี้เนี่ยเป็นชั่วโมงเลยผมก็ไม่น่าไปใส่ผิดที่เลยเข้ามาแย่แมงมุมอีกแล้ว เนี่ยครับใบตองนี่นะครับ ใบตองที่ว่ามัน คาต้นนะครับ ครับ โอ้โหกัดกัน ไอชิบหาย กัดกันเอาออกละ นะครับใส่ใบตองให้นะครับโอ้ไปไปมา พลาดเห็นปลากัดกันเลย เราไม่ได้เลี้ยงกัดนะครับโอ้ยเสียดายมาก ไม่ได้ตั้งใจนะพวกมึงใส่ผิดนะครับ งงเลยตกใจเลยคอกเดียวกัน เดี๋ยวค่อยมาให้อาหารนะครับตอนนี้เขากำลังกัดกำลังเหนื่อยนะครับ โอ้ย โอ้ อ๋อ เนี่ยครับอาหารยังมีอยู่ข้างบนนะครับ นี่ครับตักออกไปก่อนนะครับเดี๋ยวไม่เป็นไรช่วงบ่ายค่อยให้นะครับ ช่วงบ่ายค่อยให้นะครับตักออกไปก่อน เนี่ยครับผมว่ามันกินไม่ work อะ มันไม่ work แบรนด์เนี้ยไม่ work นะครับเดี๋ยวต้องซื้อแบรนด์ใหม่ ไม่ work ความรู้สึกอะเนี่ยเอาให้ปลาจูงกินไม่ work นะครับ ไม่ work ไม่ work อันนี้ไม่ได้นี่นะเดี๋ยวต้องซื้อแบรนด์ใหม่มาดูนะครับ ซื้อแบรนด์ใหม่มาดูเนี่ยเห็นไหม เมื่อเช้าเขากินไปแล้วรอบหนึ่ง โอ้ย โอ้ยปลากินได้หมดแล้วครับ โอ้ ปลาซอส เข้าไปแมงมุม นี่ตัวใหญ่สวยๆนะครับในสาหร่ายหางกระรอกนะครับ หลังจากโดนหอยเชอรี่กินไปหมดแล้ว เริ่มกลับมาโต ขยายพันธุ์อีกแล้วนะครับ โอ้คลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ผิดพลาดนะครับโอ้ เดี๋ยวต้องถ่ายน้ำนะครับเดี๋ยววันนี้ผมถ่ายน้ำใหม่นะครับเดี๋ยวรอติดตามนะครับไปซื้อไอ้เขาเรียกอะไรสวิงน้อยไปซื้ออันนี้ให้เล็กกว่านะครับเล็กนิดเดียวนะครับเพื่อที่จะตักตัวพวกมันได้นะครับนี่มันเข้าไม่ได้นะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับไปเอามาให้อาหารแต่ปลาแม่งกัดกัน